หลังจากที่เปิดรับฟังความคิดเห็นจากนักเรียนไปแล้ว ก็มาถึงคิวของคุณครูกันบ้างนะคะ เมื่อเรื่องนี้ถึงหูครูตั้นแน่สัญจร ไปกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายณัฐพลทีพสุวรรณที่จะไปเปิดรับฟังความคิดเห็นจากคุณครูในทุกภูมิภาค เพื่อให้คุณครูทุกคนได้มาร่วมกัน ปลดล็อก ปรับเปลี่ยน เปิดกว้าง พัฒนาระบบการศึกษาไทย เพียงเข้าไปกรอกใบสมัครกันได้ที่ www.moe.go.th กับกิจกรรม เรื่องนี้ถึงหูครูตั้นแน่สัญจร เพื่อรับคัดเลือกเป็น1ใน 50 ตัวแทนครูจากแต่ละภูมิภาค ร่วมพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยในการสัญจรครั้งแรกนี้จะไปเริ่มกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ในช่วงสุดสัปดาห์หน้า ซึ่งคุณครูในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดไหน สามารถมากันได้เลยนะคะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2563 ในเวลา 17 นาฬิกา เพราะความคิดเห็นของคุณครูทุกท่านคือส่วนสำคัญในการพัฒนาระบบการศึกษาไทย ไม่ว่าคุณครูอยู่ไหน ครูตั้นจะไปหา และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ สวัสดีค่ะ